เปิดประวัติโน่ ภูวเนตร เส้นทางกว่าจะมาเป็นเซียนหรั่งที่เรารู้จัก หลายๆคนอาจจะเคยดูภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์หรือรายการ YouTube ขวัญใจวัยรุ่นไทบ้าน อย่างรายการเซียนหรั่ง วิถีชีวิตแบบมลายาอยากอยู่บ้าง และคงจะคุ้นชินกับเซียนหรั่ง หรือบักโน่ ซึ่งเป็นตัวละครหลักในการพาทุกคนไปท่องโลกของชาวอีสานบ้านเฮา คุณคงอยากรู้ว่าเซียนหรั่งเป็นใครมาจากไหนหน้าฝรั่งแต่ว่าวอีสานสะคล่องเหลือเกิน มาค่ะ มาทางนี้แอดได้รวบรวมข้อมูลของเซียนหรั่งไว้ให้ในคลิปนี้แล้วเซียนหรั่ง หรือโน่ ภูวเนตรสีชมพู ลูกยายเพนกับพ่อใหญ่ดิ๊ก เขาเกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ประเทศไทย โดยคุณพ่อเป็นคนเบลเยียม แม่เป็นคนไทย เซียนหรั่งเนี่ยอาศัยอยู่กับพ่อ เติบโตและเรียนอยู่ที่สิงคโปร์ แต่ในเวลาต่อมาก็ย้ายกลับมาอยู่กับแม่ที่ไทย นับจากนั้นเขาก็เติบโตที่จังหวัดยโสธรกับคุณยายอรุณ โน่เริ่มเข้าวงการจากการเล่นภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์โดยรับบทเป็นลูกครึ่ง ได้เมียเป็นแม่ค้าในภาคอีสาน เนื่องจากมีหน้าตาเป็นฝรั่ง แต่ว่าวอีสานได้คล่องปรื๋อ ในเรื่องเลยโดดเด่นไม่ใช่น้อย หลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นนักแสดงสมทบช่องมากสี และได้เรียนรู้การถ่ายทำ โดยเป็นทีมงานอยู่เบื้องหลังด้วย อีกทั้งในเวลาต่อมา เขาก็ได้มีผลงานเพลงที่เขาเป็นทั้งคนแต่งและคนร้อง ชื่อเพลงว่าต้องการอะไร โดยเพลงนี้มียอดวิวมากกว่า สองร้อย ล้านวิวค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นโน่ ภูวเนตรได้หันมาเขียนบทภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง และมีผู้ใหญ่ได้อ่านบทแล้ว จึงอยากให้โอกาสกับโน่ เขาจึงได้มีโอกาสเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องรักหนูมั้ยด้วย และมันคืออีกหนึ่งความฝันของผู้ชายคนนี้เลยทีเดียว โน่เคยบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นบททดสอบหนึ่งของชีวิต เนื่องจากการถ่ายทำมีปัญหาอยู่หลายอย่าง จนต้องทำให้อยากยกกองและเริ่มใหม่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ผ่านมาได้จนจบ แต่พอหนังถ่ายเสร็จก็ไม่สามารถเข้าฉายได้ เนื่องจากอยู่ในช่วงโควิดในรอบแรก ผ่านไปร่วมปี หนังถึงวันที่ได้เข้าฉาย แม้ว่าหนังจะออกมาถูกใจหรือไม่ถูกใจคนดู แต่เขาก็ใส่ใจทุกรายละเอียด และได้ส่งหนังเรื่องนี้ถึงจุดหมายแล้ว หืม ถือว่าเป็นเลือดนักสู้แบบสุดๆไปเลย และมาถึงจุดเริ่มต้นของรายการเซียนหรั่ง วิถีชีวิตแบบมลายาอยาก โน่เคยเล่าว่ารายการนี้เกิดมาจากจุดต่ำสุดของชีวิต เพราะสถานการณ์โควิดทุกอย่างล็อกหมด แม้แต่งานที่เคยทำก็ทำไม่ได้ และเงินที่มีอยู่ก็ใช้จนหมด เรียกว่าหมดดากแล้วจริงๆ เขาไม่ได้ทำอะไร นอนอยู่บ้านเฉยๆ ตอนนั้นสิ่งเดียวที่เขาคิดเลย ก็คือคิดถึงบ้านกับยาย และคิดอยู่ในหัวว่าถ้าเป็นแบบนี้กลับบ้านดีกว่าไหม ไปหากินหาอยู่ที่บ้านเอา อย่างน้อยก็บ้านเรา ตอนนั้นเขาได้คุยกับเพื่อน นั่นก็คือสิงโตหรือต้าวสิง เพื่อนในกลุ่มที่เคยทำงานด้วยกัน และมีความคิดที่เกิดในหัวอีกอย่างหนึ่งว่าทำรายการดีไหม รายการ YouTube โน่กับสิงห์เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษาพี่จ๊อบหรือเซียนหยอง โดยเล่าสิ่งที่อยากทำให้ฟัง พี่จ๊อบก็เอาด้วย และพี่จ๊อบก็แนะนำโน่ให้รู้จักกับเซียนโออีกหนึ่งคน โน่และเพื่อนๆ อยู่กระต๊อบเล็กๆปลายนาของบ้านพี่จ๊อบเป็นที่พักอาศัย เพราะตอนนั้นไม่มีเงิน แม้แต่จะเช่าห้องที่ไหน จนเวลาผ่านไป อี พี แรกของรายการที่เขาวางไว้ก็ได้ปล่อยสู่ช่อง YouTube ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพียง สาม วันมียอดคนดูถึง สี่แสน วิวกันเลยทีเดียว ในคลิปของพวกเขาก็ถ่ายทอดถึงวิถีชีวิตของคนอีสานโดยแท้ หาอยู่หากินแบบลูกอีสาน ถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆ จนคนที่ดูพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ดูแล้วคิดถึงบ้าน นั่นเลยทำให้โน่และเพื่อนๆ ตั้งใจว่าจะทำรายการนี้เป็นตัวแทนให้กับคนอีสานบ้านเฮา ที่ต้องจากบ้านไปไกลเพื่อทำงานได้ดูกัน รายการเซียนหรั่ง วิถีชีวิตแบบมลายายหยาบ ลงอยู่ใน YouTube ช่อง Thibaan Channel ซึ่งในตอนนี้มีคนดูต่อคลิปเฉลี่ยแล้วมากกว่า แปดแสน วิวต่อคลิป และนั่นคือจุดเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เซียนหรั่งของเรายังมีผลงานอีกมากมายให้เราได้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่มีให้ฟังกันเรื่อยๆ เช่นเพลงล่าสุดก็ได้ featuring กับโจอี้ภูวศิษฐ์ในเพลงเสี่ยว หรือจะเป็นผลงานภาพยนตร์เซียนหรั่งเดอะมูฟวี่ที่เพิ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อ สี่ พฤษภาที่ผ่านมา ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันได้นะคะ แหมเก่งรอบด้านเลยนะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเซียนหรั่งที่เราเอามาฝากนะคะ ใครอยากรู้อะไรเรื่องไหนก็มาคอมเมนต์กันได้ ไว้เราจะมาเล่าสิ่งที่คุณอยากรู้ให้ฟัง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
มันโสภา